FlyingDutchman คือหนึ่งในตำนานเรือผีที่ดังที่สุดในโลก ถูกเล่าขานมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ว่ามีเรือลำหนึ่งที่ถูกสาปให้แล่นอยู่กลางทะเลตลอดไป โดยไม่มีวันเข้าเทียบท่า เรื่องเล่าเริ่มจากกัปตันฟานเดอร์เดกเกน เขาเป็นกัปตันเรือชาวดัชที่ดื้อรั้น และพยายามฝ่าพายุบริเวณแหลมกู๊ดโฮปแม้สภาพอากาศจะอันตรายแค่ไหน บางตำนานบอกว่าเขาท้าทายพระเจ้า หรืออีกบางตำนานบอกว่าเขาสาปแช่งท้องฟ้า และนั่นทำให้เขาถูกลงโทษให้แล่นเรือวนเวียนอยู่ในทะเลชั่วนิรันดร์ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ร้อยร้อยปีมีคนอ้างว่าเห็น FlyingDutchman โดยเฉพาะในคืนหมอกจัดหรือช่วงพายุใหญ่ พวกเขาเล่าว่าเรือลำนี้เหมือนลอยมาจากความมืด ไม่มีเสียง ไม่มีลูกเรือ แต่มีแสงประหลาดเหมือนเรืองรองอยู่รอบๆ และที่น่ากลัวคือ ใครเห็นเรือลำนี้มักถือว่าเป็นลางร้ายว่าจะมีอุบัติเหตุ หรือเรือล่มตามมา ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ภาพลวงตาจากหมอก หรือผลของตำนานเก่าๆ FlyingDutchman ก็ยังเป็นหนึ่งในเรื่องลึกลับที่ทำให้คนทั่วโลกสนใจมาจนถึงปัจจุบัน